ค่ะ
เวลาแป๊บเดียวแค่เริ่มจากปรับหิ้งพระ
ใช่
คือคนเรามักจะคิดว่าหิ้งพระต้องหันไปทางทิศตะวันออก
ทิศตะวันออกอย่างเดียวเลยค่ะ
แล้วพี่นกก็แค่หันมันออกไปแค่หน้าบ้าน
แค่หน้าบ้านอย่างเงี้ย
สิ่งที่ได้กลับสิ่งที่คิดว่ามัน่ยากกลับได้แล้วก็ง่ายด้วยโอ้โห
ใช ง่ายใช่ง่ายด้วย
แล้วพอสรุปแล้วหลังจากที่บ้านหลังเดิมกว่าจะมาเป็นหลังนี้นะคะพี่นก
อ่าฮะ
ระยะเวลานานไหมกว่าจะแบบโอ้โหขนาดนี้เลยอะ
ขณะก็ไม่นานนะ
ค่ะ
น่าจะประมาณ2 ปีเมื่อก่อนตรงนี้ไม่ใช่ที่เรานะ
อ๋อ
เป็นที่คนอื่นนะ
ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้เหรอคะ
ไม่ใช่
อื
แล้วเขาเคยถามขายให้คนอื่น
ม ค่ะ
แล้วทีนี้คนอื่น ก็จะซื้ออยู่แต่ทีนี้ เขาไม่ได้ราคาเขาเลยไม่ขาย
ค่ะ
แต่สรุปว่าพี่นกไม่เคยถามซื้อเขา
อืม ค่ะ
เขามาถามขายพี่นก
อ๋อ
แล้วขายให้ถูกกว่าคนที่มาถามซื้อด้วยซึ่งเป็นอะไรที่แบบงงมาก
เหรอ
เออพี่นกเลยงงมากเลยว่าเออมันเป็นอะไรที่แบบแปลกมากเลยอ่ะ
อื ม
ที่จริงมันไม่น่าจะใช่ของเราอย่างนี้ใช่ไหมเออเออใช่
ค่ะ อือฮึ
เราก็ยังได้
สุดท้ายตรงนี้ก็เป็นของเราจากที่เมื่อก่อนคุณผู้ชมว่าบ้านอยู่ฝั่งนู้น
ใช่ถูก
เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสบ้านฝั่งนู้นกัน
อ่าฮะ
ซึ่งฝั่งนู้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยพี่นกทำเป็นกิจการ
เป็นโรงแรมนะคะอ่า
ก็คือเป็นโรงแรมแล้วด้วย
ใช่
แล้วก็มีทั้งหมดกี่ห้องนะคะพี่
21 ห้องค่ะ
โอ้โห เป็นไงคุณผู้ชมค่ะจากบ้านสองชั้นเป็นบ้านไม้ธรรมดาธรรมดา แค่ปรับตัว
ใช่ใช่
ในส่วนของฮวงจุ้ยไม่เยอะเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
ก็มามีบ้านฝั่งนี้เป็นของตัวเองและที่ตรงเนี้ยที่เดิมก็ไม่ใช่ของเราด้วย
ไม่ใช่เลย
แล้วก็กลายมาเป็นแบบนี้ พี่นกถามนิดนึงตั้งแต่หนูเดินเข้ามาจนนั่งอยู่ตรงเนี้ย
อ่าฮะ
ดีไซน์บ้านมันช่าง modern รวมกับคลาสสิกมากๆแสดงว่าคนที่ออกแบบนี้จะต้อง
ใช่ไหม
create มากๆ จ้างดีไซเนอร์หรือเปล่าคะเนี่ย
no เลยค่ะออกแบบกันเอง <laughs> ออกแบบกันเองเลยเพราะว่าเป็นคนชอบสไตล์นี้ไม่ได้ชอบแบบตัวเองไอเดียชอบยังไงก็ทำตามที่ตัวเองชอบอ่ะไม่ได้ให้ออกแบบเลย
ออกแบบเองด้วย โอ้โห ค่ะ อืม ก็คือทั้งหมดในเนี้ยคิด
ใช่คิดเองหมดเลย
ดูแลตัวเองหมดเลย
ใช่ ออกแบบเองหมดตั้งแต่ พื้นฝ้าเพดงเพดานเสาเสาต้นมงต้นไม้สวนเสริญ ตัวเองหมด
ทำเองหมดเลย
ใช่ค่ะ
พี่นกขาพอย้ายมาเป็นบ้านตรงนี้ตอนที่เราเริ่มก่อร่างสร้างบ้านหลังนี้ รู้สึกเป็นยังไงบ้างพอปรับเปลี่ยนแล้วตรงนี้ได้มีการปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยบ้างไหมในส่วนของหลังนี้ค่ะ
อืม หลังนี้
อืม
ไม่ได้มีนะคะ
ค่ะ
ไม่มีเลยเพราะว่าเออเราก็ได้ความรู้จากอาจารย์มาบ้าง
อ๋อนี่ไง
เราก็เลย <laughs> เออเราก็เลยไม่ได้เปลี่ยน
นี่ไง ค่ะ
ตอนอาจารย์มาดูครั้งที่สองอาจารย์ว่าเอ๊ะทำไมมันถูกไปหมดเลยอ่ะบอก
โอ้
เออก็ได้ความรู้จากอาจารย์ตอนเมื่อก่อนอาจารย์มาไงฮะ
บ้านหลังแรก
ใช่อาจารย์มาบ้านหลังแรกพี่ก็ตามอาจารย์หมดเลย
อ๋อ ค่ะ
ก็ตามอาจารย์หมดเลย
พอเสร็จมาเป็นบ้านหลังนี้เรียกว่าถูกหลักถูกต้อง
อาจารย์มาดูเที่ยวที่สองก็อาจารย์ว่า8
ทั้งหมดเลยไหมคะ
ถึง 90%นะ
หลังนี้เหรอโอ้โห
ใช่แกบอก อาจารย์บอกว่า8ถึง80ถึง90%บ้านหลังเนี้ย
อืมโอ้โหคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาเข้าไปเยี่ยมชมในบ้านว่ามีอะไรบ้างว่า
นะคะ
ที่ถูกหลักตามหลักของอาจารย์แล้วเป็นยังไงบ้างพี่นกขาแล้วในส่วนของธุรกิจกิจการล่ะคะที่บอกว่าเพิ่งเริ่มจะทำเป็นโรงแรมเนี่ยเริ่มมานานหรือยังคะพี่
อ่าฮะ พี่เพิ่งเปิดจริงๆนะวันที่10เดือนที่แล้ว
เดือนที่แล้ว
ใช่ค่ะ
ก็คือพฤษภาคม
ใช่ใช่
แล้วคิดยังไงถึงมาเปิดเป็นกิจการธุรกิจโรงแรมล่ะคะพี่
เออเพราะว่าพี่เคยมีอยู่แล้วตัวหนึ่งก็รู้สึกว่าก็โอเคแล้วตัวเองเป็นคนชอบอาชีพนี้
อืม ชอบอาชีพนี้
เพราะเราชอบอะไรที่แบบ
ก็คือทุนเดิมเป็นคนที่ทำทางด้านนี้อยู่แล้ว
ใช่เราชอบพวกเราชอบอาชีพนี้นะคะเราก็เลยอ่ะตกลงตัดสินใจทำอาชีพนี้
อือหือ โอ้เรียกว่าเรื่องราวของพี่นกคุณผู้ชมค่ะน่าสนใจมากๆแล้วก็เป็นอะไรที่ เหมือนเป็นลูกศิษย์อาจารย์แล้วก็เป็นอาจารย์ตัวเองได้เลยเพราะว่าจากบ้านหลังเดิมที่มีการปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยที่ผ่านมาทั้งหมดจนกระทั่งปัจจุบันนี้มีบ้านหลังใหม่เป็นของตัวเองรวมถึงกิจการเป็นของตัวเองแล้วก็ปรับทุกอย่างด้วยตัวเองด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะพาชมบ้านหลังนี้ต้องบอกเลยว่าสวยงามมากๆเดี๋ยวให้พี่นกพาชมนิดนึง
อ่าเชิญเลยค่ะเชิญ
ตามเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเอาล่ะ
เชิญเลยค่ะ
โอ้โหนี่เข้าบ้านมาประตูก็เปิดเข้าบ้านแล้วใช่ไห่ม่
เชิญเลยเชิญเลย ใช ใช
เราต้องเป็นประตูบานคู่ด้วยอันนี้ตามหลักอาจารย์เลยหรือเปล่าคะ
ตามหลักนะคะประตูต้องเปิดเข้าด้านในอ่าประตู
อ่าฮะ เพื่ออะไรคะพี่นกทำไมต้องเปิดข้างใน
เงินทองจะได้ไหลมาเทมา <laughs> ประตูต้องเปิดเข้าด้านในห้ามเปิดออกถูกต้อง
อ๋อ พอเปิดเข้ามาปุ๊บเงินอ๋อ ถ้าเปิดออกเงินออกอันนี้เปิดเข้าเงินเข้า
ใช่ เปิดเข้าค่ะ
อันนี้อันแรกก็คือ
ใช่ใช่
เงินทองนะคะประตูจะเป็นบานคู่อ่ะแล้วมีอะไรอีกคะพี่ ไหนนำเสนอนิดนึง
นำเสนอนิดนึงเหรอเดี๋ยวดูนะคะ
ค่ะ
ที่อาจจะอ๋อนี่มันมีตรงเนี้ยเพราะว่าปกติ
อ๋อมุมนี้
ปกติเนี่ยประตูหน้าบ้านจะไม่มีสองข้างใช่ไหม
ค่ะใช่
ตอนแรกพี่นกทำก็ปิดหมดเลยก็ไม่มีลูกบิดตรงนี้ก็
อ๋อเดี๋ยว
ลูกบิดนี่ก็ปิดเลยนะคะเนี่ย
โอ้โห นี่คุณผู้ชมเดี๋ยวนะคะ
ปิดเลย เมื่อก่อนเป็นลูกบิดนะคะ
อ๋อเดี๋ยวเปิดไฟอีกนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ได้ได้ตรงนั้นเลย
ค่ะเอาละ
เปิดเลยค่ะเปิดเลยค่ะอ่า
เอออ๋อตอนแรกอันเนี้ยเป็นประตู
ใช่เป็นประตู
ค่ะ
นี่ไงมีลูกบิดด้วยเห็นไหม
อ่าฮะ อันนี้คือรอยลูกบิดอืม
ใช่ก็ปิดเลยพี่นกก็ปิดสี่มุม
ตีปิดหมดเลย
ตีปิดหมดเลยค่ะ
ก็ถือว่าเหมือนเป็นเขาเรียกว่าเป็นโชว์กระจกอ่ะเนาะก็เหมือนเป็นดีไซน์
เราโชว์กระจกอ่ะอ่าก็ไม่ใช่เป็นประตูใช่ใช่
อันนี้ก็ถือว่าไม่ใช่แล้ว
ใช่ค่ะ
เพื่ออะไรคะพี่ทำไมต้องไม่ทำไมถึงมีประตูสองอันไม่ได้อ่ะ
เออคือถ้ามีประตูสองอันนี้หมายถึงว่าอย่างคู่สามีภรรยาใช่ไหม
อือฮึ
ก็จะมีทางเข้าออกหลายทางอ่า
อ๋อเข้าใจละซิกแซก
<laughs> ต้องให้ออกแค่ทางเดียว
ไม่ดีนะไม่ดีห้ามซิกแซกนะคุณสามี
ใช่ใช่ใช่ ถูกต้อง
ฟังไว้ก็คือถ้ามีประตูอีกบานหนึ่งแสดงว่า
ถ้าที่บ้านมีปิดเลยนะคะประตูใช่
อ๋อเหรอคะ ขอบคุณมากค่ะพี่เดี๋ยวรีบกลับไปปิดเลย
รีบปิด แล้วบันไดตรงนี้อาจารย์บอกว่าดีมาก
ค่ะ
เพราะว่าอะไรพอตื่นเช้าขึ้นมาแสงเข้าหมดเลย
อืม ค่ะ โอ้โห
มันจะทำให้สว่าง
คือเล่นกระจกตรงบันได
ใช่ค่ะใช่
เพื่อที่จะให้แสงเข้ามา
คือเช้ามาเนี่ยเราได้รับแสงเลย
อืม
นะคืออาจารย์ก็โอเคถือว่าโอเค
ค่ะอันนี้ทำไมถึงแสงต้องเข้าตรงบันไดล่ะคะพี่เพื่ออะไรล่ะคะ
เห็นอาจารย์บอกว่าจะเป็นการที่ว่าเช้ามาเราได้รับแสงสว่างสิ่งดีๆอะไรเข้ามาก่อนเลยอันดับแรก
อือฮึ โอ้โหก็คือสิ่งดีๆจะได้รับมาเลย
เออ อ่า ใช่คือ
เช้าเมื่อสว่างขึ้นปุ๊บสิ่ง่ดีๆก็จะได้เกิดขึ้น
ใช ใช่ค่ะ
นะคะละ
เดี๋ยวเราจะขึ้นข้างบนบ้านไหมไปชมห้องพระห้องพระต้องอยู่ด้านหน้า
โอ้โห นี่ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ทาง
มา
รายการฮวงจุ้ยพลิกชีวิตนะคะกับช่อง 13 สยามไทยเราจะบุกบ้านพี่นกเลยทีเดียว แหม
ไปเดี๋ยวพาดูห้องพระ
ตามมาเลย ค่ะ
เพราะห้องนอนพี่นกอาจารย์ให้อยู่ด้านหลังนะคะเพราะว่า อันนี้ก็จะเป็นห้องพระก็จะด้านหน้าบ้านเลย
อ่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นห้องนอนพี่
อ่ะเราจะไปดูแค่ห้องพระ
ห้องพระนะโอเค
เจอมาเลยค่ะ
นี่ค่ะ ทุกอย่างหันหน้าออกหน้าบ้านหมดเลย
โอ้โห นี่ห้องพระอยู่หน้าบ้านเลยนะคะ
ใช่อยู่โซนด้านหน้าเลยค่ะ
โอ้โห
หันออกไปด้านหน้าหมดเลย
ค่ะ นี่เลยคุณผู้ชม่ค่ะ
ใช
ห้องพระจริงๆเลย สวยงามมากๆเลยนะคะ สาธุ
ก็คือหันออกทางด้าน หน้าบ้าน นะคะ
อืม
เพราะปกติเนี่ยส่วนมากของคนไทยเราจะหันทางทิศตะวันออกนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมส่วนมาก
ค่ะ อันนี้ก็คือถ้าพระหันออกหน้าบ้านก็คือจะมีแต่สิ่งดีๆ
ใช่จะมีสิ่งดีๆเข้ามา
โอ้โหนี่ทำแบบว่าเป็นสัตว์เป็นส่วนมากๆเลยเอ๊ะแอบเห็นนี่คือน้ำเต้าของอาจารย์
ใช่อีกชุดหนึ่งยังไม่ได้ติดเลยเนี่ย
โอ้โห
<laughs> ฝั่งตรงเนี้ยพี่ยังไม่
คุณผู้ชมนี่ไงน้ำเต้าดูดซับของอาจารย์นะคะที่บอกว่าถ้าบูชาเป็นคู่
ข้างหน้าติดแล้วนะคู่หนึ่งนะมีได้ไงด้านหน้าเนี่ยตรงเนี้ยเราสามารถที่จะซูมเห็นไหม
มีเหรอคะ
เห็นไหม
อ๋อหนูเห็นแล้วคู่หน้า
เห็นไหม เห็นไหมคู่หน้าเห็นไหม
อ๋อ
ที่จริงถ้าเราไปถ่ายตั้งแต่หน้าบ้านตรงเนี้ยเราจะเห็นนะเห็นนะ
จะเห็นเลย อ๋อมีตรงนี้คู่หนึ่งแล้วก็มีในบ้านคู่หนึ่งแล้วก็มีกระจกของอาจารย์อีก
มีใช่ค่ะ ใช่ อีกนะคะ
โอ้น้ำเต้านี่เป็นยังไงคะพี่
ดีนะคะที่นกติดเนี่ย
ค่ะ
บ้านที่แล้วนะเอากาจานมาชุดหนึ่งแล้วติดไม่ได้ถูกนะอาจารย์ว่าขนาดติดไม่ถูกแล้วเนี่ย
เหรอ
ก็ถือว่าโอเค
โอเคเลย
โอเคมากเลยนะคะ
หนูชอบประตูลายแบบนี้ของพี่มากเลยสวยมากๆเลยนะคะ
ใช่ไหม
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะลงไปกันข้างล่างนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะไปดูกิจการของพี่นกที่บอกว่า
อือฮึ
เป็นอะไรที่ภาคภูมิใจมากๆแล้วก็สวยงามด้วย
ใช่ค่ะใช่
เชิญเลยค่ะพี่นกค่ะพานำไปหน่อย
อ้าวเชิญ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  มาเลยค่ะมาเลย มานี่เลย
นี่จริงๆแล้วมันเชื่อมกันนิดเดียวเองนะคะพี่
ใช่ค่ะใช่ก็มีประตูแค่นี้แหละนิดเดียว
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมที่พี่บอกว่าเมื่อก่อนเป็นบ้านสองชั้นเป็นบ้านไม้ตรงนี้
ใช่ใช่ใช่ค่ะเป็นบ้านเก่าสองชั้น
อืม
ตั้งแต่สมัยอาจารย์มาครั้งแรกเลยอ่ะ
คุณผู้ชมค่ะที่ตรงนี้แหละที่เรายืนเนี่ยเมื่อก่อนยังไม่ได้เป็นโรงแรมอย่างที่เห็นนะคะตรงนี้เมื่อก่อนเป็นบ้านสองชั้นเป็นบ้านไม้ธรร่มดาแล้วก็พอปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยก็มามีบ้านหลังนู้นที่บอกว่าไม่ใช่ที่ของเราแต่ตอนนี้เป็นของเราแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราจะพามารู้จักกับที่นี่แหละที่เขาบอกว่าถ้ามาอุดรธานีแล้วที่พักถ้าเป็นอันดับหนึ่งก็ต้องที่นี่เลย
อ่าฮะ ใช โอเค
กับโรงแรมบ้านกิติกาอ้าวพาไปเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะอ่าเชิญเลยค่ะ
เจอสิงห์อีกแล้ว
ของอาจารย์
อ๋อ
สวยมาก
ค่ะ
นี่คือบรรยากาศข้างในนะคะคุณน้อง
โอ้โหประตูเปิดคู่อีกแล้ว
เปิดคู่แล้วก็เปิดด้านในนะคะตามฮวงจุ้ยอาจารย์เลยค่ะ
อันนี้คือปรับเองเลย
ใช่ปรับเอง
ค่ะ
เราศิษย์มีครูค่ะ
โอ้โห อันนี้ถือว่าสุดยอดเลยเพราะว่าเป็นคนปรับทุกอย่างเลยแล้วในส่วนของหน้าต่างข้างๆนี่ก็คือเป็นดีไซน์หมดเลย
ใช่ค่ะใช่ใช่
นะคะ ที่นี่ที่พี่นกบอกว่ามีทั้งหมดกี่ห้องนะคะพี่
21ห้องค่ะ
21ห้อง
ค่ะ
โหเยอะเลยนะพี่แล้วดูแลยังไงอะคะที่นี่
พี่ว่า21ห้องนี่ก็พอดีนะพอดีกับกำลังที่เราดูแล
ดูแลเองเลยด้วย
ใช่ก็ให้ลูกสาวดูแลด้วยแล้วก็มีลูกชายบางทีก็มาผลัดเปลี่ยนกันแล้วก็ตัวเองด้วยก็ช่วยๆกันดูแล
อือฮึ โอ้โห นี่แหละค่ะถึงว่าการบริการที่ดีแล้วก็เรื่องของความสะอาดเพราะว่าตัวเองได้เข้ามาล่งมาดูแลตัวเองด้วยใช่ไหม
ใช ใช่ใช่ใช่
โอ้โหเอาละค่ะคุณผู้ชมที่นี่นะคือโรงแรมที่พี่นกเนี่ยเรียกว่าเพิ่งเริ่มกิจการแล้วก็กำลังจะประสบความสำเร็จด้วยเพราะว่า
กำลังเริ่มค่ะ
เริ่มจะมีคนเข้ามาเรื่อ่ยๆแล้วด้วย
ใช ใช่ค่ะ
ที่นี่21ห้องพาไปชมหน่อยว่าห้องสวยงามขนาดไหนจริงๆแล้วมี4ชั้น
อ่า สี่ชั้นนะคะ
ชั้นข้างบนมีอีกแต่ว่าวันนี้เราจะมาโชว์ห้องนี้เลย
อ่าเชิญเลยค่ะ
นี่
ตริง
ตามไปเลยค่ะ
มาเลยค่ะ เราก็มี บรรยากาศสบาย
โอ้โห
ๆราคาไม่แพงนะคะ
เหรอคะ
แค่550 บาทต่อคืนแค่นั้นเอง
พี่นก
ใช่ถูกมาก
จริงปะเนี่ย
จริงค่ะ
คุณผู้ชมตายแล้วโหห้องดีด้วย
550 บาท
550 บาท
ใช่ถูกมาก
ต่อคืนโหถูกมากแล้วก็เป็นเตียงคู่นอนสบายนอนคนเดียวก็ได้สบายด้วย
นะคะ
นะคะโอ้โห นี่เลยห้องน้ำ
อ่าเชิญเลยค่ะ
โอ้โหสะอาดมากๆ อันนี้ก็คือตัวอย่างห้องนะคะที่พี่นกพาเรามาชมนะคะคุณผู้ชมขาจริงๆแล้วมีเรียกว่า 21 ห้องเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้หมดเลยแต่ว่า
ค่ะ
รองรับนักท่องเที่ยวแล้วก็ใครที่มาสัมมนามาประชุมก็มาพักที่นี่ได้
ถ้าสมมติว่าแขกคนไหนถ้าแบบว่า ชมจากรายการ
ฮวงจุ้ยพลิกชีวิต่
ใช มีส่วนลดพิเศษนะคะแจ้งได้เลย
หุย
<laughs> นะ
โอเค
แจ้งได้เลยนะคะ
คุณผู้ชมตามมาเลยค่ะตามมาเลย คุณผู้ชมคะหลังจากที่เราไปชมห้องพักกันเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเราก็ลงมาอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นล็อบบี้เดินเข้ามาก็จะเป็น information ด้านซ้ายด้านขวาก็จะมีที่พักให้วันนี้ค่ะสำหรับแฟนๆช่อง 13 สยามไทยนะคะที่รับชมรายการฮวงจุ้ยพลิกชีวิตกับอาจารย์โชคดีแซ่เฮียบพี่นกมีอะไรพิเศษจะมอบให้คุณผู้ชมคะ
ค่ะ สำหรับแฟนๆ
ช่อง 13
ช่อง 13 นะคะ
ค่ะ
ถ้าเข้ามาพักที่บ้านกิติกาของเราพิเศษเลยค่ะสำหรับลูกค้า
ค่ะ ค่ะ
ลดทันที เอา 30% ไปเลย
หุย เมื่อกี้นี้มีลูกสาวกระซิบว่า 10% เองนะ
ใช่เอาพี่แบบเต็มที่ 30%
30%
สำหรับลูกค้ารายการนี้นะคะแฟนๆรายการนี้นะคะ
แฟนๆต้องเป็นรายการนี้เท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
แค่คุณมาที่บ้านกฤติกาแล้วบอกว่าเป็นแฟนช่อง 13 สยามไทยรับชมรายการฮวงจุ้ยพลิกชีวิตของอาจารย์โชคดีก็รับส่วนลดไปเลย 30% อุ้ย
ใช่ค่ะ ใช่ 30% <laughs> ขอบคุณค่ะ
พิเศษมากๆเลยขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่นกค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราไปพบกับอาจารย์โชคดีแซ่เฮียบกันก่อนเลยดีกว่าว่าทำไมกิจการพี่นกถึงได้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปขนาดนี้แล้วทำไมอะไรที่มันติดขัดอะไรที่มันยากแต่กลับกลายเป็นแสนจะง่ายดายขนาดนี้ไปพบกับอาจารย์โชคดีกันเลยค่ะ
ค่ะ อ่าฮะ โอเคค่ะ จ้ะ
โอ้โห พี่นกพามาเจออาจารย์โชคดีแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ใช่ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี
อาจารย์ค่ะ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับ
พี่นกพาหนูเยี่ยมชมบ้านแล้วก็โรงแรมค่ะอาจารย์
ครับ ครับ
โหต้องบอกว่าเราคุยกันยาวนานเลยทีเดียวเพราะว่าพี่นกเรียนเล่าตั้งแต่เมื่อก่อนตอนที่ยังไม่ได้รู้จักอาจารย์เนี่ย
อือฮึ
ครับ
ฝั่งนู้น ก็คือที่เป็นโรงแรมเนี่ยก็คือจะเป็นแค่บ้านสองชั้นเป็นบ้านไม้
ครับ บ้านดั้งเดิม บ้านดั้งเดิม
ใช
บ้านธรรม่ดาธรรมดาแล้วก็ยังไม่ได้รู้จักอาจารย์เลยและที่ตรงเนี้ยที่เรานั่งอยู่กันเนี่ยก็คือเป็นของคนอื่น
ครับ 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 อ๋อเป็นของคนอื่นด้วย
ไม่ใช่ของพี่นกด้วย
ของคนอื่นด้วยใช่ค่ะใช่
ครับ
ปรับจากแค่อาจารย์บอกว่าหิ้งพระของพี่นกเนี่ยตอนแรกหันไปทาง
ครับ
ที่ตะวันออก
ทิศตะวันออก
นะ
ใช่ใช่
ใช่ไหมตามความเชื่อของคนไทย
หันได้ไงอาจารย์บอกว่าหันได้ทุกทิศหันได้หมด
ค่ะ พอหันได้แล้วปุ๊บ
สิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นมีความเปลี่ยนแปลงกันแบบไหน
อ่า
ค่ะ
นะ
อือหือแล้วในของพี่นกนี่ทำไมถึงมันดีขึ้นดีขึ้นจนมีบ้านหลังนี้จนมีนู่น่นี่นั่นนะคะอาจารย์
ใช่ใช
<laughs> คือจริงๆแล้วเนี่ย
คะ